ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love Spoil ช่องของคนรักหนัง วันนี้ผมจะมาสปอยหนังที่มีชื่อว่า Ghostbuster เป็นเรื่องราวของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่ง หลังจากที่พ่อของเธอได้เสียชีวิต เธอก็ได้พาลูกๆของเธอมาอยู่ที่บ้านในที่ดินของพ่อ ซึ่งเป็นมรดกชิ้นสุดท้ายที่เธอได้รับ แต่และลูกๆของเธอก็ได้รู้ว่า คุณตาของพวกเขาก็คือบุคคลสำคัญของ Ghostbuster บริษัทกำจัดผีในตำนาน ในขณะเดียวกันเหล่าภูตผีและปีศาจก็ได้ทำลายเกราะป้องกันที่ขังพวกมันเอาไว้จนพัง แล้วพวกมันก็เริ่มออกอาละวาด คำเตือน เนื้อหาหลังจากนี้เป็นการสปอยแหลก ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบการสปอยหนังก็กดข้ามได้เลยนะครับ เริ่มเรื่องมาก็เจอกับชายแก่คนหนึ่งกำลังขับรถด้วยความเร็ว เพื่อหนีปีศาจที่กำลังไล่ล่าเขา ชายแก่คนนั้นได้หนีมาจนถึงบ้านของเขา พร้อมกับถือกล่องอะไรบางอย่างมาด้วย สักพักเหล่าปีศาจก็ตามเข้ามาจนถึงบ้าน ในขณะที่ชายแก่คนนั้นกำลังจะปล่อยกับดักที่เขาติดตั้งเอาไว้เพื่อจับปีศาจ แต่ปรากฏว่ากับดักเกิดปัญหาไม่ทำงาน เมื่อกับดักไม่ทำงาน ชายแก่คนนั้นจึงรีบวิ่งเข้าไปในบ้าน แล้วเอากล่องที่เขาถือมาไปซ่อน หลังจากนั้นชายแก่คนนั้นก็ได้เอาอุปกรณ์ตรวจจับสัญญาณปีศาจออกมา แต่สุดท้ายชายแก่คนนั้นก็ถูกปีศาจฆ่าจนเสียชีวิต ตัดภาพมาที่แม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าแคนลี่ ลูกชายของเธอชื่อว่าเทเวอร์ ส่วนลูกสาวของเธอชื่อว่าฟีบี้ ในตอนนี้แคนลี่เธอกำลังถังแตก และกำลังจะถูกไล่ออกจากบ้านเช่า ในขณะเดียวกัน เธอก็ได้ข่าวว่าพ่อของเธอนั้นได้เสียชีวิตที่เมืองซัมเมอร์วิล เธอและลูกๆ จึงพากันไปที่เมืองซัมเมอร์วิลในโอกลาโฮมา เพื่อไปรับบ้านและไร่สวนของพ่อที่เป็นมรดกชิ้นสุดท้าย แต่เมื่อมาถึงก็ปรากฏว่าบ้านอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมอย่างหนัก พร้อมกับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งลูกๆก็ไม่โอเคสักเท่าไหร่ แต่สำหรับแคนลี่แล้ว เธอจำเป็นจะต้องอาศัยอยู่ที่นี่ เพราะเธอไม่มีที่อาศัยแล้ว หลังจากนั้นฟีบี้ก็ไปเจอกับอุปกรณ์อะไรบางอย่างของคุณตาของเธอ ซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ส่วนเทเวอร์ก็ไปเจอกับสาวคนหนึ่งที่เป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหาร ซึ่งมันก็ทำให้เขาตกหลุมรักเธอในทันที เทเวอร์จึงมาสมัครงานเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารแห่งนี้เช่นกัน ในเช้าวันต่อมา ฟีบี้ก็พบว่าหมากรุกที่เธอตั้งเอาไว้ มันเดินขึ้นมาเองหนึ่งช่อง ซึ่งเธอก็สงสัยว่ามันเดินขึ้นมาเองได้อย่างไร แต่เธอก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร ส่วนพ่อของแคลลี่ที่เสียชีวิตนั้น ในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ เขาได้ทิ้งแคลลี่มาที่เมืองซัมเมอร์วิลแห่งนี้ เพื่อมาทำอะไรบางอย่าง โดยที่แคลลี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมพ่อของเธอถึงทิ้งเธอมาอยู่ที่นี่ ซึ่งมันก็ทำให้แคลลี่โกรธพ่อของเธอจนถึงปัจจุบัน ส่วนฟีบี้วันนี้เป็นวันแรกที่โรงเรียนใหม่ และผู้ชายคนนี้ก็คือคุณครูของฟีบี้ที่ชื่อว่ากลูเบอร์สัน ส่วนเด็กผู้ชายคนนี้ชื่อว่าพอดแคสต์ ซึ่งหลังจากนั้นพอดแคสต์ก็กลายมาเป็นเพื่อนของฟีบี้ ส่วนฟีบี้นั้นเธอเป็นเด็กเนิร์ดที่ชอบวิทยาศาสตร์มากๆ ส่วนเทเวอร์ชอบเกี่ยวกับเครื่องยนต์ และในวันนี้เทเวอร์ก็ไปเจอกับรถของคุณตาในโรงเก็บรถ ในคืนวันต่อมา ฟีบี้ก็พบว่าหมากรุกของเธอนั้นเดินขึ้นมาเองอีกหลายช่อง และเมื่อฟีบี้ขยับหมากรุก หมากรุกฝั่งตรงข้ามก็ขยับเองเหมือนจะเล่นด้วย แล้วอุปกรณ์ของคุณตาที่ฟีบี้เจอมันก็ทำงาน หลังจากนั้นฟีบี้ก็เดินตามสัญญาณของอุปกรณ์ที่แสดงออกมา จนไปเจอกับช่องเก็บของลับ เมื่อฟีบี้ปลดล็อกช่องเก็บของลับได้ ฟีบี้ก็เจอกับกล่องอะไรบางอย่างของคุณตาที่ถูกเก็บเอาไว้อย่างดีเพื่อไม่ให้ใครเห็น แล้วฟีบี้ก็นำกล่องนั้นมาที่โรงเรียนด้วย เมื่อครูเบอร์สันเข้ามาเห็น เขาก็รู้ทันทีว่ามันคือกล่องกับดักดูดปีศาจ แต่ฟีบี้ก็ไม่เข้าใจ ครูเบอร์สันจึงอธิบายให้ฟีบี้ฟังว่า เมื่อ สามสิบ ปีก่อน มีทีมงานที่ชื่อว่า Ghostbuster เป็นบริษัทกำจัดผี ซึ่งสมัยนั้นดังมากๆ และกล่องนี้มันก็คืออุปกรณ์ดักจับผีของ Ghostbuster หลังจากนั้นครูเบอร์สันจึงจะลองหาทางเปิดกล่องดู เพราะอยากจะรู้ว่าภายในกล่องนี้จะมีอะไร และเมื่อกล่องถูกกระตุ้นด้วยไฟฟ้าก็ปรากฏว่า กล่องกับดักทำงาน และได้ปล่อยปีศาจตัวหนึ่งออกมาด้วย ในวันต่อมาฟีบี้ก็ได้เจอกับห้องลับของคุณตา ภายในห้องก็เต็มไปด้วยอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ต่างๆ มากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือปืนไซโคลตอน ฟีบี้จึงเริ่มหาข้อมูลของคุณตาเกี่ยวกับ Ghostbuster จนฟีบี้ได้รู้ว่า Ghostbuster มีทั้งหมด สี่ คน และหนึ่งในนั้นก็คืออีกอนสเปงเลอร์ที่เป็นคุณตาของเธอ ในวันต่อมาฟีบี้กับพอดแคสต์ก็ได้เอาปืนไซโคลตอนมาลองยิงทดลอง และมันก็ยังใช้งานได้ สักพัก พวกเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากโรงงานร้าง ที่พวกเขากำลังยิงปืนทดลองอยู่ พวกเขาจึงเดินตามเสียงไปดู แล้วพวกเขาก็ได้เจอกับปีศาจตัวหนึ่งที่กำลังกินเหล็ก ฟีบี้กับพอดแคสต์จึงจะลองจัดการกับปีศาจตัวนั้น แต่สุดท้ายปีศาจตัวนั้นก็หนีไปได้ ส่วนเทเวอร์ก็ได้ซ่อมรถของคุณตาจนสามารถกลับมาขับได้อีกครั้ง ในขณะที่เทเวอร์ได้มาลองรถ เขาก็ได้เจอกับฟีบี้และพอดแคสต์ทั้งสามจึงได้นั่งรถมาด้วยกัน ส่วนครูเบอร์สันกับแคนลี่ในตอนนี้ หลังจากที่พวกเขาได้เห็นหน้ากัน พวกเขาก็เกิดปิ๊งกัน และในวันนี้พวกเขาก็ได้มาออกเดทกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในขณะเดียวกัน ฟีบี้ก็เจอร่องรอยปีศาจกินเหล็กที่กำลังตามหา เธอจึงจะจัดการปีศาจตัวนี้ให้ได้ ด้วยความร่วมมือของพอดแคสต์และเทเวอร์ แต่การจับปีศาจในครั้งนี้ก็ได้สร้างความเสียหายแก่เมืองซัมเมอร์วิลมากพอสมควร สุดท้ายฟีบี้ก็จับปีศาจลงกล่องกับดักได้สำเร็จ แต่ทั้งสามก็ถูกตำรวจจับเพราะไปสร้างความเสียหายทั่วเมือง ในเวลาต่อมาทั้งสามก็ถูกปล่อยตัว แต่อุปกรณ์ทั้งหมดรวมถึงรถก็ถูกตำรวจยึดเอาไว้ ซึ่งฟีบี้ก็พยายามจะบอกแม่ว่า ตอนนี้กำลังมีปีศาจออกอาละวาด แต่แม่ก็ไม่เชื่อ เมื่อฟีบี้กลับมาถึงบ้าน เธอก็ได้ถามแม่ว่า รู้ไหมว่าคุณตามาอยู่ที่นี่ทำไม เธอรู้แล้วว่าคุณตาของเธอชื่อว่าอีกอนสเปงเลอร์ และคุณตาไม่ได้บ้า แต่แม่ก็ยังคิดเสมอว่าคุณตาสติไม่ดีจึงหนีมาอยู่ที่นี่ โดยที่ทิ้งเธอไว้ข้างหลัง ในเวลาต่อมาหลังจากที่ปีศาจถูกปลดปล่อยเหล่าปีศาจก็เริ่มออกอาละวาดและครูเบอร์สันก็ถูกปีศาจตัวหนึ่งเข้าสิงเช้าวันต่อมาฟีบี้และเพื่อนๆจึงมาพูดคุยจนได้ข้อสรุปว่าจะลองไปดูที่เหมืองร้างใกล้เมืองซัมเมอร์วิลเพราะเป็นสถานที่ที่น่าสงสัยซึ่งมันอาจจะเป็นสถานที่ที่กักขังปีศาจเอาไว้เมื่อพวกเขาเข้าไปในเหมืองพวกเขาก็เห็นหลุมที่มีเปลวไฟราวกับนรกพร้อมกับปีศาจที่พยายามจะหนีออกมาแต่ก็ถูกปืนไซโคลตรอนยิงดักเอาไว้และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวส่วนแคนลี่นั้นก็มาเจอกับห้องลับของคุณพ่อและเธอก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วพ่อนั้นรักเธอมากและพ่อก็ทำได้เพียงแต่ดูรูปของลูกเติบโตพ่อต้องล่อปีศาจมาที่นี่เพื่อจัดการพวกมันและเพื่อป้องกันลูกสาวจากปีศาจไม่ให้มาทำร้ายเธอในขณะที่แคนลี่กำลังยืนดูอุปกรณ์ต่างๆในห้องลับของคุณพ่อเธอก็ถูกปีศาจเข้าสิงร่างและปีศาจตัวอื่นๆก็ถูกปลดปล่อยส่วนฟีบี้เธอก็รู้แล้วว่าบ้านของคุณตานั้นมันคือกับดักจับปีศาจฟีบี้และเพื่อนๆจึงพากันไปเอาปืนและรถที่ถูกตำรวจยึดเอาไว้ที่สถานีตำรวจส่วนครูเบอร์สันกับแคนลี่ที่ถูกปีศาจเข้าสิงร่างก็ได้มาเปิดประตูปลดปล่อยธิดาซาตานที่ชื่อว่าโกเซอร์ขึ้นมาจากนรกในเวลาต่อมาฟีบี้กับเพื่อนๆก็ได้มาช่วยแม่ของเธอและหนีออกมาได้แต่โกเซอร์และเหล่าปีศาจก็ตามเธอมาจนถึงบ้านฟีบี้และเพื่อนๆจึงพยายามต่อสู้กับโกเซอร์ด้วยปืนไซโคลตรอนและพยายามจะเปิดกับดักแต่กับดักก็เกิดขัดข้องและก็ดูเหมือนว่าฟีบี้จะสู้ไม่ไหวแต่แล้วจู่ๆ Ghostbuster รุ่นเดอะในตำนานก็มารวมตัวช่วยกันจับปีศาจอีกครั้งถึงแม้ว่าพวกเขาจะกลายเป็นวิญญาณกันหมดแล้วทุกคนก็ร่วมมือกันยิงปืนไซโคลตรอนใส่โกเซอร์ในขณะเดียวกันวิญญาณของคุณตาอีกอนสเปงเลอร์ก็มาช่วยฟีบี้จับปืนยิงสู้พร้อมกับกับดักที่เริ่มทำงานแคนลี่จึงรีบไปเหยียบสวิตช์เปิดกับดักเมื่อกับดักเริ่มทำงานเหล่าปีศาจก็ถูกดูดลงไปในกล่องดักจับปีศาจจนหมดทุกตัวแม้กระทั่งธิดาซาตานอย่างโกเซอร์ก็ถูกดูดลงไปเช่นกันหลังจากที่ทุกอย่างสงบลงคุณตาอีกอนสเปงเลอร์ก็ได้มาทักทายหลานๆและเข้ามากอดแคนลี่คุณตาอีกอนสเปงเลอร์ก็ดีใจมากที่ได้เห็นหน้าลูกสาวและหลานๆอีกครั้งแล้วคุณตาก็จางหายไปแล้วหนังก็จบครับก่อนจากกันไปคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าระหว่างผีกับปีศาจเพื่อนๆกลัวอะไรมากกว่ากันถึงตรงนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับและที่ช่อง Love Spoil นะครับก็มีหนังน่าดูเป็นร้อยๆเรื่องเลยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆแวะไปเยี่ยมชมกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ